นกจาบคาหัวเขียวนะครับ ตัวนี้ เรากำลังส่องพฤติกรรมของเขานะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะโฉบแมลงให้ชมได้หรือไม่นะครับ อ้าวบินไปแล้ว นี่ได้แมลงนะครับ ฟาดใหญ่เลยครับ ได้ผึ้งมานะครับ เขาได้ฉายาว่า Bee-eater นะครับ ตัวกินผึ้งเลยนะครับผมสำหรับนกชนิดนี้ จาบคานะครับ เจ้าตัวกินผึ้งนะครับ ลำตัวประมาณนะครับ จะอยู่ที่ 23-26 เซนนะครับ ปกติทำรังอยู่ตามตลิ่งนะครับ ที่เป็นทรายนะครับผม จะเจาะทำโพรงเข้าไปนะครับ แล้วก็วางไข่เลี้ยงลูกน้อยจนโตนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะพบตามต่างจังหวัดนะครับ ส่วนตัวนี้พบที่กรุงเทพมหานคร ที่ซอยวุฒากาศ 26 นะครับ สโคปไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะฮะ เอ้า มี2ตัวมาด้วยกันนะฮะ ได้แมงปอนะครับ โฉบนกมานะครับ เอ้ย โฉบแมลงมานะครับ สวยงามมากๆเลย เกินลงไหมน่ะ <laughs> รอดูกันต่อครับ เขาจะไปหาเหยื่ออีกหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจหรืออาจจะเป็นผู้ผู้ ปกติไม่พบเลยนะครับ แถวบ้านผมนี่เริ่มเข้าอากาศเย็นๆนะครับ ใกล้หน้าหนาวก็อพยพกันมาในพื้นที่นี้ครับ ดูพฤติกรรมของเขานะครับ แถวคอก็จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาล ส่วนหัวออกเป็นเขียว เขียวน้ำตาลนะครับ ส่วนบริเวณตานี่ มีแถบสีดำนะครับ เพื่อลดการสะท้อนของแสง สำหรับในการโฉบจับแมลงได้นะครับ ในกลางอากาศเวลาที่ต้องมองในที่แสงจ้านะครับ ก็จะช่วยลดแสงสะท้อนได้ ลักษณะขนชนิดนี้นะครับ เป็นเหมือนกับทาอะไรไว้ใต้ตานะครับ เหมือนกับพวกนักกีฬา ที่ กิจกรรมกลางแจ้งนะครับ ก็จะทาเป็น สีดำอยู่ใต้ตานะครับ ไปแล้วไปแล้วตัวหนึ่ง สงสัยจะเห็นเหยื่อนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้สงสัยกินไปแล้วนะครับ กินกลางอากาศ หรือไม่ก็ไปเกาะกินตรงจุดอื่น มันอยู่ไกลจากบ้านผมค่อนข้างจะมากนะครับ ระยะจากตรงที่ผมนั่งนี่ก็ เป็น100 เมตรนะครับ เกือบเกือบ100 เมตรนะ จากจุดนี้ไปถึงจุด อาคารฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ่ายด้วยกล้อง ซูมไกลนะครับ สโคปซูมนกส่องนกนะครับ แต่เลนส์ไม่ค่อยไหวแล้วครับ ข้างในเลนส์ลายไปหมดเลยไม่รู้ไปโดนอะไรมา ก็ ไปกันทั้งคู่แล้วนะครับ ไปจับแมลงกันต่อ อย่างไรก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ